สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดจาก Forbes กันนะคะ กับ 10 อันดับนักฟุตบอลที่รายได้สูงสุดในโลกปี 2025 ค่ะ
ครับผม
ข้อมูลนี่คือสรุปจาก Forbes โดยตรงเลย เราจะมาไล่ดูกันค่ะว่าใครทำเงินเยอะสุดแล้วมาจากไหนบ้าง ทั้งในสนามนอกสนาม
ครับ
ไล่จาก 10 ไป 1 เลยนะคะ จะได้เห็นภาพชัด
ครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขเนาะ แต่มันสะท้อนภาพรวมของวงการฟุตบอลตอนนี้เลย
ๆ ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องค่าตัวนักเตะ ค่านิยม สัญญา แล้วก็แบบพลังของแบรนด์ส่วนตัวด้วย มาดูกันค่ะว่ามีใครติดเข้ามาบ้าง ตัวเลขเป็นยังไง
เริ่มกันเลยนะครับ อันดับ 10 ครับ คนนี้มาแรงมาก ๆ ลามีน ยามาล
อ้อดาวรุ่งบาซ่า
ใช่ครับ จากบาร์เซโลนาสเปน อายุแค่ 18 ปีเองนะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ย 43 ล้านเหรียญสหรัฐ
โห
ครับ ประมาณ 1,400 ล้านบาท ส่วนใหญ่ 33 ล้านเหรียญก็คือมาจากในสนามค่ะ
โห น่าทึ่งจริง ๆ ครับ เด็กอายุ 18 ติดท็อป 10 รายได้สูงสุดเนี่ยนะ
นั่นสิครับ คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าสโมสร สปอนเซอร์เขามองเห็นมูลค่าแบบว่าลงทุนกับเด็กรุ่นใหม่ตั้งแต่ยังอายุน้อยๆเลย
เป็นการลงทุนที่สูงนะคะ
ครับ สูงแต่ก็อาจจะคุ้มมากในอนาคตก็ได้
ขยับมาอันดับ 9 นะคะ จูดเบลลิงแฮม จากเรอัลมาดริดอังกฤษค่ะ
ครับผม
คนนี้รายได้ 44 ล้านเหรียญประมาณ 1,433 ล้านบาท
อือหือ
อันนี้รายได้นอกสนามก็เยอะเหมือนกันนะคะ 15 ล้านเหรียญ
ใช่ครับ การที่เบลลิงแฮมอายุเท่านี้แต่มีรายได้นอกสนามถึง 15 ล้านเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาแสดงว่าแบรนด์ส่วนตัวเขาก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อย ๆ แล้วล่ะครับ นอกเหนือจากฟอร์มในสนาม
ค่ะ ต่อไปอันดับ 8 ซาดิโอ มาเน่ค่ะ จากอัลนัสเซอร์เซนิกัล
มาแล้วครับลีกซาอุ
ใช่ค่ะ รายได้รวม 54 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1,759 ล้านบาท แต่ว่าสังเกตไหมคะ เกือบทั้งหมดเลย 50 ล้านมาจากในสนาม
ชัดเจนเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเรื่องลีกซาอุเลย คือรายได้ในสนามมันสูงมาก ๆ เทียบกับนอกสนาม
อืม
ก็อาจจะบอกได้ว่าแรงจูงใจหลักๆ ก็คือค่าตอบแทนจากสโมสรโดยตรงเลย
ต่อด้วยอันดับ 7 นะคะ โมฮัมเหม็ดซาลาค่ะ จากลิเวอร์พูลอียิปต์
ครับ ซาลา
ทำไป 55 ล้านเหรียญ ประมาณ 1,992 ล้านบาท คนนี้รายได้ดูสมดุลขึ้นมาหน่อยในสนาม 35 ล้าน นอกสนาม 20 ล้าน
อืม ซาลานี่ยังฮอตในหมู่แบรนด์ต่างๆ นะครับ รายได้นอกสนาม 20 ล้านนี่ก็สะท้อนความเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกจริง ๆ แม้จะยังเล่นในยุโรป
ค่ะ อันดับ 6 วินิซิอุส จูเนียร์ อีกคนจากเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมชาติบราซิล
มาดริดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ รายได้รวม 60 ล้านเหรียญ ประมาณ 1,955 ล้านบาท แบ่งเป็นในสนาม 40 นอกสนาม 20 ค่ะ
ครับเรอัลมาดริดนี้มีนักเตะติดลิสต์มา 3 คนแล้วนะครับ รวมเอ็มบัปเป้ที่จะถึง
อ๋อ ใช่ค่ะ ทั้งเบลลิงแฮม วินิซิอุส เดี๋ยวมีอีกคน คือมันสะท้อนสถานะสโมสรนะ ที่ดึงดูดสตาร์ระดับท็อป แล้วก็เหมือนสร้างทีมกาแล็กติกอสยุคใหม่ไกลๆด้วย
ครับ มาถึงครึ่งทางแล้ว อันดับ 5 เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ
อ้อฮาแลนด์ ยอดกองหน้าแมนซิตี้
ใช่ครับ
นอร์เวย์ คนนี้กวาดไป 80 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 2,607 ล้านบาท ส่วนใหญ่เลย 60 ล้านมาจากในสนามค่ะ
ครับ ก็สมเหตุสมผลนะ เครื่องจักรถล่มประตูขนาดนั้น รายได้ในสนามสูงลิ่วตามผลงานตามสัญญาเขาแหละ
จริงค่ะ
แต่รายได้นอกสนาม 20 ล้านก็ถือว่ากำลังโตนะ อาจจะยังไม่เท่ารุ่นพี่บางคน แต่ก็มีแววดีครับ
อันดับ 4 ค่ะ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ คนที่เพิ่งไปเรอัลมาดริด สตาร์ฝรั่งเศส
ครับผม นี่ไง คนที่ 3 จากมาดริด
คนนี้ทำรายได้ 95 ล้านเหรียญ เกือบแตะ100 ล้านเลยประมาณ 3,095 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แบ่งเป็นในสนาม 70 ล้าน นอกสนาม 25 ล้าน
อือหือ ผมว่าการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะส่งผลต่อรายได้ในอนาคตอีกเยอะเลยนะ โดยเฉพาะนอกสนาม
ใช่ค่ะ ไปอยู่กับแบรนด์อย่างมาดริดด้วย
ครับ น่าจะพุ่งขึ้นได้อีกเยอะ ตอนนี้ก็ 25 ล้านแล้ว
เข้าสู่ท็อป 3 แล้วนะคะ อันดับ 3 ค่ะ คาริม เบนเซม่า จากอัลอิติฮัดฝรั่งเศส
เบนซ์
รายได้สูงถึง 104 ล้านเหรียญค่ะ ประมาณ 3,389 ล้านบาท แต่จุดที่น่าสนใจคือ ในสนามนี่100 ล้านเลย
โห 100 ล้าน
ใช่ค่ะ แต่นอกสนามแค่ 4 ล้านเหรียญเอง
นี่ก็เป็นอีกเคสที่ตอกย้ำภาพนักเตะที่ย้ายไปซาอุนะครับ คือรายได้หลักๆ มาจากสัญญาในสนามล้วนๆเลย คำถามคือโมเดลนี้มันจะยั่งยืนแค่ไหนสำหรับแบรนด์ส่วนตัวนักเตะระยะยาวนะ ถ้าเทียบกับคนที่ยังทำเงินนอกสนามได้เยอะ
น่าคิดค่ะ มาถึงอันดับ 2 ค่ะลิโอเนล เมสซี่ ตำนานอาร์เจนตินาจากอินเตอร์ไมอามี
ๆ เมสซี่
รายได้รวม 130 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 4,236 ล้านบาท แต่ที่โอ้โหมาก ๆ คือรายได้นอกสนามค่ะ
ครับ
สูงถึง 70 ล้านเหรียญ มากกว่าในสนามที่ 60 ล้านเหรียญอีกนะคะ
สุดยอด นี่คือพลังของแบรนด์ระดับไอคอนจริง ๆ ครับ คือถึงจะไม่ได้เล่นในลีกยุโรปแล้ว แต่ชื่อเสียง ภาพลักษณ์ดีลกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยทำให้เมสซี่ยังทำเงินนอกสนามมหาศาลได้
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
เป็นโมเดลที่น่าศึกษามากเลยนะครับสำหรับนักกีฬาคนอื่น
และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งค่ะ นักฟุตบอลที่ทำรายได้สูงสุดปี 2025 ตามข้อมูล Forbes นะคะ ยังเป็นคนเดิม
ๆ ใครครับ รู้แต่แกล้งถาม
คริสเตียโน โรนัลโดค่ะ
CR7 280 ล้าน โห
ใช่ค่ะ ประมาณ 1,120 ล้านบาท ตัวเลขนี่มันแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะ เยอะมากจริง
เหนือกว่าอันดับ 2 เกินเท่าตัวเลยนะนั่น
ๆ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ 230 ล้านเหรียญมาจากในสนาม และอีก 50 ล้านมาจากนอกสนาม
โอ้โห เป็นปรากฏการณ์จริง ๆ ครับ อายุ 40 นี่ยังยืนหนึ่งเรื่องรายได้ขนาดนี้ ทั้งจากสัญญาค่าเหนื่อยมหาศาลกับอัลนาเซอร์ และก็ยังรักษาความดึงดูดใจให้สปอนเซอร์นอกสนามได้อีก 50 ล้าน
สุดยอดค่ะ
มาแสดงถึงวินัย การดูแลตัวเอง และก็การสร้างแบรนด์ CR7 ที่แข็งแกร่งมาตลอดจริง ๆ ครับ
สรุปภาพรวมจาก Forbes ปี 2025 นะคะ ก็คือคริสเตียโน โรนัลโดยังครองแชมป์รายได้สูงสุดแบบทิ้งห่างเลย
ครับผม
ตามด้วยลีโอเนล เมสซี่ที่รายได้นอกสนามโดดเด่นมาก แล้วเราก็ได้เห็นดาวรุ่งอย่างลามีน ยามาลติดเข้ามาในท็อป 10 ด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจนะคะ ของวงการฟุตบอลที่เม็ดเงินมันสะพัดมากๆ ทั้งจากค่าเหนื่อยในสนามแล้วก็สัญญานอกสนาม
ครับ สิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ ตัวเลขรายได้มหาศาลเหล่านี้เนี่ย โดยเฉพาะจากลีกใหม่อย่างซาอุ
ค่ะ
มันกำลังจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ฟุตบอลโลกไปทางไหน แล้วสมดุลระหว่างมูลค่าในสนาม กับมูลค่านอกสนาม มันจะส่งผลต่อนักเตะรุ่นใหม่ๆ หรือว่ากลยุทธ์สโมสรในอนาคตยังไงบ้าง
อืม น่าคิดตามเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ